เดี๋ยวเนาะ โอ้โหฟอร์กอน
ห่วย ถามว่ามีคนบ่
ก่อนก็บอกว่ามี มันเอาฟอร์กอนยิงไง ยิงมันสีดาวเลยเหรอ ตัวมาซาโพด
วางมันเถาะก็สิ
ไปเก็บเหรียญบ่ซั่นก็หาสู่พุ่น อ่านมาขับรถแล้วนะ
เห็นกูดอก
ยิงมัน ยิงมัน โอ้สามตัวหุ่นเลีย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 น
ห้ามมัน
เพื่อนคลิปสองว่ะสุดยอดสุดยอด เพื่อนคลิปสามเลยอืมบ่ธรรมดาดินี่ ยอดฝีมือ
โอ้โหหน้าหลัง
เออ บอกแล้วทีหนึ่ง
โมกะขยันชุบขนาด
บ่สูบกระจมสูบกระจม
โอ้ยขอเป็นผู้ชมมันละดีแล้วไอ้เอ้ย
บ่ได้ลงมาเล่นนำกัน
ไอ้มาช่วยหน่อยไอ้ แล่นเต็มเฮียนเลยไอ้เอ้ย
ซอยจั่งใดล่ะ
อ๋ออยู่น้ำมัว อยู่หลังเบอร์สามอะ ยิงได้เลย ทางนะ สี่สามร้อย
เอาอีกแล้ว ฟอก่อนเนี่ย กูก็สั่งสั่งไปยามกูเลียนหาคือบ่เห็นจักกระบอกมาสีแม่มันนี่ฟอก่อนเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วเด้ เล่นมานี่สี่ห้าเกมแล้วบ่เจอมันจักกระบอกเลย
จากน้ำไอายเลี้ยว
นี่ละบักนี่ละ
มาเฟีย
เอา
เอ้า
แสดงว่าเพื่อนกระตุกเด่น ระวังนะเพื่อน เบิ่งเนาะเวฟลงมานี่เนาะ มาซอยเพื่อนเนาะนี่ มันยังอยู่บ่เพื่อน เอ๊ะโอ้สองตัววะ
ไอ้ว่าทางหลังนี่ผู้ใด ทางล่าง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตัวนึง นี่ละบักนี่เอาบ่แม่น
ก็ครับ
มันใส่ซองยาว
กับตัวทางล่างกันแล้ว กันตัวทางล่างกันแล้วยิงน้องอยู่
มันต้องมีอีกตัวหนึ่ง
ไอ้วอยอย่างนี้จัง
บ่ดาวเสย บักนี่ละ บอกก่อนว่า
ๆน้องเสียนหา
มา
โอ้ยบ่เหลือกระสุนลูกซองให้น้องแน่ละอ้ายเอ้ย
อยู่สามสิบนัด
มีอยู่สามนัดนี่
เอาเอาคนละครึ่ง
เป็นคนละเครื่องติ
อืม ถ้าจำบ่ผิดอยู่เทิงเรือนนี่น่าจะมี บ่มี
แต่ปากเห็นเขา
ยามันบ่มีอยู่แล้วอยู่หั้น มาเอาพี่
ไปซอยหมู่ก่อนโลดนี่
เฮ้ยหมูเราตึงอยู่แล้ว
หลัง
อื้อยิงมาแต่ไสอีก คนละตัวกับตัวยิงเบอร์ เบอร์สอง
หลายอยู่ส่วน ที่สุดเลย ซึ่งซึ่งก็มีได้ ใช่เนี่ย
บนเขาก็มี
บ่อยู่ทางหลังลงรถ
ลงโดดแล่นแล้ว แม่งเอ้ยมึงก็หลายเกิน เทิงเขาก็มีผู้นอกวงเหรอ มันดาวตัวหนึ่งมันชุบกันได้แล้ว